สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
แอนเป็นคนที่แบบว่า แม่แตนกับแอนเขาจะเป็นคนนิสัยแบบ คล้ายกัน คือบทที่เขาจะไม่ยุ่งกับใครเนี่ยเขาก็จะไม่ยุ่ง แต่เขาจะเหมือนเขาจะรู้ใจกันกว่าผมด้วยซ้ำ
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินก็จะได้ฟังกันต้นคลิปแล้วบอสบอยพูดถึงซอแอนกับแม่แตนนะครับที่มีอะไรอะไรที่คล้ายกันที่เหมือนกันที่บอสบอยสังเกตเห็นนะครับแล้วก็บอสบอยก็เลยท้าความนะครับถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่สมัยที่จีบกันใหม่ๆบอสบอยก็ไปเดทกับซอแอนไปหาซอแอนจนดึกจนดื่นนะครับสุดท้ายแม่แตนต้องโทรตามนะครับบอสบอยก็เลยมาเล่าให้กับแฟนคลับได้ฟังนะครับ ดังนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์มันจะ เป็นแบบไหนนะครับ
ผมสิเว้าให้ฟังได้บัดนี้เว้าให้ฟังเอาเว้าเรื่องอดีตอีกแล้วไปหาแอนอรดีวันแรก ไปกินข้าวกัน ก็คือคุยกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วที่นี่ก็เลย ไปกินข้าวกันไปกินข้าวแรกนี่ก็คือ ผมมาส่งไปกินข้าวตอนกลางเว้น บ่ได้ไปในที่ลับ ไปในที่โล่งแจ้งนะคือให้คนเห็นแต่ว่าก็บ่ได้ไปเจอเนาะก็ไปแบบร้านอาหาร ปกติทั่วไปนี่แหละแล้วก็กลับไปส่ง ผมก็จอดรถส่งอยู่หน้าคอนโดตะกี้มันอยู่คอนโดเนาะ ก็แค่นั้น แล้วไปครั้งที่สองวันนี้ ไปตอนกลางคืน แม่ข่อยบ่เคยเห็นข่อยออกบ้านตอนกลางคืนเนาะ แล้วทีเนี้ย น้องซ้ายผมมันก็เป็นคนแบบเจ้าสู้แม่นบ่ล่ะลูกพี่ลูกน้องลูกแม่ปีกนะ มันก็ไปหานอนน้ำไม่ยิ่งกับมี ท้องมีหยังเป็นเรื่องเป็นเล่ากันอยู่ตลอดจนกระทั่งสดสดร้อนๆในช่วงที่ผมกำลังสิโคกับแอนน่ะน้องมันก็ไปหา นอนน้ำผู้สาวแล้วก็ไปเสียเงินให้เขา แม่ข่อยแล้วก็คือธรรมดาผู้เฒ่าแม่นบ่เพิ่นก็คิดย่านลูกไปเฮ็ดบ่ดีกับ ลูกผู้อื่นเมียผู้อื่นจังซี่แหม เราก็โทรนำผม โทรนำ ผมก็ได้กลับตี 3มั้งมื้อนั้น ทั้งผมก็บอกว่าอยู่กับแอนอยู่กับไผก็สร้างมา อยู่กับไผก็สร้างขึ้นมาบ้าน บ่เคยไปอีกเที่ยก็ไปติว่าซั่นว่าให้ลูกอ่ะ ก็เลยได้กลับมาบ้าน บัดที่นี้ แต่แอนก็เข้าใจเด้ผมก็บอกคือแอนน่ะบ่เคยได้ไป บ้านเนาะบ่เคยได้ไปรู้จักกันอันนี้มันก็เพิ่งเริ่มแรก ต่อไปเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปบ้านพาไปเฮ็ดกับข้าวสู่แม่กิน คือมันก็ต้องเป็นแบบนี้แม่นบ่มันคนแม่ก็ยังโอ๊ยฝนลิ้นบ่ ติ มันก็ยังสิแอนก็สิได้รู้จักแม่หลายขึ้นแม่ก็สิได้รู้จักแอนหลายขึ้นแล้วก็สิเข้าใจว่ามันสิเป็นจังไดจังไดจังไดแม่นบ่ หลังจากนั้นมาแอนก็มาบ้านก็มาดู เราก็ผ่านนั่นล่ะ มันก็จังได้มาจนฮอดแต่งงานกันนี่คือหมายถึงว่าแอนอรดีก็ผ่านสายตาเราล่ะ คือคันแม่ข่อยบ่ว่านำจังซี้บ่ได้แต่งงานเร็วปานนี้เด้ ที่ได้แต่งงานนี่ก็ย้อนแม่เด้นี่ แม่เปิดทางไฟเขียวแสดงว่า ถือใจเราแล้วก็จังได้แต่งงาน ตอนแรก แบบไม่เลยเนี่ย คือคนก็ไปคอมเมนต์เนาะแบบว่า อิหยังก็ เอิ้นแอนว่าลูกไผ่ลูกไผ่อิหยังสินะซึ่งเราก็บ่ทันได้อยากให้เอิ้นมันก็ธรรมดาแบบผู้เฒ่าคนเฮามันก็ต้อง เบิ่งเพิ่นเบิ่งโตแม่นบ่ล่ะเฮาก็สิไป แบบ เว้า ในสิ่งที่มันเร็วเกินคือผู้เฒ่ามันเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะแม่นบ่ล่ะมันก็คือเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่คนเนาะแม่นบ่ มันก็คือจังไทเฮานี่ล่ะคือเฮามีลูกมีหลานเฮาก็ห่วงลูกห่วงหลานแล้วเฮาก็ เวลาสิมีเรื่องจังซี่เกิดขึ้นเนี่ย เด็กน้อยมักกันเนี่ยลูกหลานมักกันเนี่ยเพิ่นก็ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งเพิ่นเบิ่งโตพร้อมเด้ ถ้าเราสิไปหาเอิ้นลูกไผ่จังซี่เราก็บ่ทันได้เชื่อเด้ว่าแอนอรดีนี่สิยินดีบ่ที่สิมาเป็นลูกไผ่เราถูกบ่ คือแม่นเขาเว้าเย้ยซื่อๆติ แม่นบ่ล่ะ แม่เราก็เป็นคนแบบ บ่ได้คิดว่าเจ้าของมีอีหยังพ่อคนสิอยากมา อยู่นำพ่อคนสิอยากมาฮักมาแพงเด้เราก็เป็นคน ธรรมดาเราเป็นคนถ่อมโตเราเป็นคนพื้นๆเป็นคือหมู่ผมเป็นคนทุกข์มาเนาะก็ใช้ชีวิตแบบเจียมตัวมาตลอดแม่นสิลืมตาอ้าปากหรือหาเงินหาทองได้จังซี่หมู่ผมก็มันเป็นนิสัยแบบ จังซี่มาตลอด อยู่แบบเจียมตัวก็เลยแบบบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่หันที่สิเว้า ออกไปเวลาที่สิลั่นปากออกไปอ่ะ บัดนี้ <laughs> มันก็ขัดใจ FC บางคน ก็ไปคอมเมนต์แม่อยู่เพิ่นบ่เข้าใจเนาะพอต่อมา ก็ ดีขึ้นก็จนว่านี่ล่ะจนว่ามาฮอดมื้อนี้
และนี่คือเรื่องราวนะครับบางช่วงบางตอนของ AB Story ที่บอสบอย นะครับมาพูดมาเล่าให้ทุกคนฟังไปก็อมยิ้มไปกับโมเมนต์นะครับในช่วงของค่ำคืนนั้นเนี่ยที่บอสบอยไม่กลับบ้านเนี่ยถ้าใครย้อนไปดูเนี่ยก็จะมีแจ็คกี้นะครับตอนนั้นแฟนคลับในวุ่นบอสบอยหายไปไหนอย่างไรไปอยู่ไหนนะครับแจ็คกี้เนี่ยถึงต้องได้ออกจากห้องพักนะครับเพื่อที่จะไปสืบไปดูนะครับถึงบ้านพักนะครับว่า BM หายไปไหนทำไม BM ไม่อยู่อะไรประมาณนี้ก็จะเห็น ภาพนะครับเห็นบรรยากาศตั้งแต่ต้น ที่เกิดขึ้นมาเลยนะครับสำหรับแฟนคลับหลายคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นก็จะเห็นก็จะจำได้กับ เหตุการณ์นี้นะครับ ยังไงก็เป็นสิ่งที่เราฟังแล้วก็อบอุ่นนะครับก็บอสบอยกับซ้อแอนก็ แบบน่ารักนะครับเข้าทางผู้ใหญ่บอสบอยจริงๆเนี่ยก็เข้าทางผู้ใหญ่ของซ้อแอนเหมือนกันตั้งแต่ต้นๆนะครับก็ พูดง่ายว่าเข้าให้ถูกทางดีที่สุดนั่นแหละนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับในการใช้ชีวิตต่อไป ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักที่บอสบอยออกมาเล่าให้แฟนคลับได้ฟังกันนะครับ